มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า รถหมดสัญญาเช่าคืออะไรนะครับ วันนี้มีคำตอบให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ก็ดูคลิปนี้จบคุณจะรู้เลยว่า อ่ารถหมดสัญญาเช่าเป็นยังไง แล้วก็น่าซื้อยังไงนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด ไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับอ่าเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของผมนะ ก็วันนี้อยู่กับ Big Car RDD นะครับ วันนี้อยู่ที่โกดังนะครับ บางนานะ ซึ่งเป็น อาณาจักรนะรถหมดสัญญาเช่าอ่าสำหรับคนที่สงสัยว่ารถหมดสัญญาเช่าคืออะไรนะครับ ก็คือรถมือสองเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็นรถที่ปลดระวางมาจากการใช้งานที่บริษัทเช่าซื้อกับแบบ leasing ไปเนาะอ่าเช่าซื้อที่มีระยะการใช้ใช้งานเนี่ยสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่นะ แล้วก็ปลดระวางมาเนี่ยก็จะต้องทำการส่งมอบคืนเรานะครับ แล้วเราก็ นำรถเหล่านั้นเนี่ยมาขายสาเหตุที่สังเกตว่านะ ถ้ารถ หมดสัญญาเช่าเนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะ เพราะอะไร เพราะส่วนหนึ่งคือเราทำกำไรในส่วนของการเช่ามาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราเลยขายได้ต่ำกว่าตลาดนะ อันนี้คือเป็นข้อดีสำหรับการที่ขายซื้อรถหมดสัญญาเช่านะครับ ก็สำหรับ ข้อดีส่วนอื่นๆนะ ก็เราจะคุณจะได้ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ทุกคันจะเป็นไมล์แท้แล้วก็เช็คประวัติศูนย์ได้ เพราะว่า รถทุกคันจะต้องทำการ เข้าเช็คระยะนะครับ เข้าเช็คระยะตรงเป๊ะๆตามเกณฑ์ของเขานะ เออ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการกอไมล์แน่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถหมดสัญญาเช่านะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือคุณจะได้เห็นนะครับ ความตรงไปตรงมาของรถซึ่งสภาพเป็นแบบไหนนะ เราจะให้เห็นสภาพนั้นนะครับ ก่อนเลยนะครับ ให้เห็นสภาพจริงๆ ถ้ามีรอย เฉี่ยวชน คุณก็จะได้เห็นนะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะได้รู้ว่าอ่ะมันก็มีเท่านี้อ่ะรับได้ก็โอเค แต่ถ้า จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีใบเคลมให้ทุกอันนะครับ ทุกคันสำหรับ ตัวที่มีริ้วรอยนะต่างๆ ก็ ถ้าเคลมออกมาเนี่ยมันก็ อ่ะใหม่เอี่ยมละก็สวยงามใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจรถประเภทนี้อยู่นะครับ ก็ หมดข้อสงสัยแล้วนะ ก็ต้องการซื้อรถหมดสัญญาเช่านะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ ผม Big Car RDD นะ เป็นเครือของบริษัท อาคเนย์ แคปิตอล นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ สนใจแนะนำกันมาได้นะครับ ในการซื้อรถคุ้มค่าแบบนี้นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ